สวัสดีครับ มื้อนี้มาเล่นนำพ่อปราโมทย์นะครับ มาเบิง บรรยากาศเลี้ยงควายนะครับ ยามมื้อแลงนะครับเนี่ย พื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ ก็มีคุณพ่อนะครับ เรามาเบิงนะครับ มาเล่นนำนะครับ ตามมาจาก YouTube นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนี่ยบรรยากาศหม่องเลี้ยงก็ถือว่ากว้างนะครับ ลูกแสงอาทิตย์ก็เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้อยู่เด้พ่อ ไปทับนำบ้านเฮาแหมครับ
ครับ
พ่ออยากได้ ตัวผู้หรือตัวแม่ครับไปเลี้ยง
สนใจอยากได้เป็นตัวผู้แหละครับไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ไปนี่
อ๋อตัวผู้ เฮ็ดพ่อพันธุ์บ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำเลาครับ นี่แม่นี่น่าสนใจนะครับ แม่มูล่านะครับ150 เซนนะครับ บวกลบก็บ่เกิน 1-2 เซนนะครับ
ทองเจ้ายิ่งใหญ่
นี่นะครับ เจ้าของมาหลายเที่ยวบ่เห็นหน้าเห็นตานะครับพ่อปราโมทย์ โอ้นี่นะครับ ใกล้ออกไปพอได้จักเดือนครับเนี่ย
อันนี้8 เดือนแล้วมั้ย 8-9 เดือนแล้วเหรอครับ
โอ้ 8 เดือน โอ้บ่ผิดหวังนะครับ ท้องเจ้ายิ่งใหญ่หมอหยังก็ครับหมอโอบ่หมอหยังครับ
หมอโอดิฮะ
หมอโอบ่อยู่
อยู่หนองบัวลำพูครับ
นัก หนองบัวแถวหน้ากลางหุ่นละ เจ้ายิ่งใหญ่อ่ะ
แม่นอยู่หน้ากลางหนองบัวลำพู
นี่นะครับ ตัวไหนลูกแสงอาทิตย์พ่อ
ไม่ใช่เหรอหนาถึงหนาพุ่นหรอ
ทั้งหน้า นี่นะครับคุณ ตัวเผือกตัวนั้นขายไปแล้วนะครับ มีคนมาเอาไปแล้วนะครับ
ลูกคนนั้นนะ
<laughs> เหลือแต่ลูกมันนะครับ ที่ผมลงไปวันอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็อยู่ธัญญะนะครับคลอง3นะครับ ธัญบุรีนะครับ อยู่ติดดีมเวอร์เลยนะครับ ว่า นี่นะครับบรรยากาศในการเลี้ยง มีลูกแสงอาทิตย์ก็มีนะครับ ลูกแสงอาทิตย์เป็นตัวผู้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามคุณพ่อได้นะครับ ราคา ก็ผมว่าบ่ถือว่าแพงนะ เทียบสายเลือดแล้วก็คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมดานะครับ ยังบ่ได้เป็นฟาร์มใหญ่นะครับบ่ได้ขายในราคาฟาร์มนะครับ ขายให้เกษตรกรนะครับ ไปเลี้ยงไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ
ครับแม่ใหญ่ผมครับ
ตัวอยู่หน้าแม่น่ะ ลูก เรียกกัน โอ้ย่างอยู่หน้าแม่เนี่ย
ออกของปีใหม่น่ะ ตัวนี้ลูกที่เปลือก
ครับก็สิสั่นแหน่นะครับขออภัยนะครับ เดี๋ยวเก็บเงินอีกจักหน่อยกันนะครับซื้อไม้กันสั่นนะครับ ไม้ก็ราคาสูงอยู่ครับประมาณ 4,000 กว่าบาท
ตอนน้อยนะครับต้องวันกันนะ
นะครับ
มา ออก คือมา
บรรยากาศดีนะครับเนี่ย
60,000ละ
จังที่เช่านมเรา เอาเท่าไหร่ เอากันเนาะ แล้วนี่คือเขาโดดมันไป
บอกคือมา ประมาณเดือน2 เดือนนี่แหละมั้ง ซึ่งซื้อมา มันก็ใหญ่เนาะมันก็
ก็ใหญ่นะ
จังสั้นซื้อมาจะตัวไหนน่ะ40,000นั่นน่ะแม่ลูกที่งานน่ะ แม่ลูกตัวน้อยๆนี่ผมก็แม่นั่นน่ะฮะแต่ว่า40,000 กว่าบาท
แต่เกรดใหญ่ประมาณนี้เกรดใหญ่เนาะ
ครับอันนั้นมันควายเนื้อควายอย่างเนาะซื้อมาจังซั่นเนาะ
ครับ
ซื้อมาว่าซื้อควายจ่อยๆมาเอามาเลี้ยงให้มัน
โอ้ยอีกเดือนเดียวถึงยา
<laughs>
พอได้เบิ่งแล้ว
พุ่นบ่พ่อแม่นบ่ลูกแสงอาทิตย์อ่ะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นเออ
นั่นแหละนั่นแหละ
เบิ่งบ่ยากดอกกลมอุลูดดอกนั่นแหละ
เขาทาที่ได้เลยเนาะ
ครับ
จากไข่ตะนอน
เดี๋ยวนี้จังซุ้มนี่อายุบักหลายเด้ออายุเป็นปีแล้วนี่จังซี่
ครับ
เนี่ยมันยังไงทันกันหมดแล้วเนาะ มันก็ต่างกันทีนี้ค่อยใหญ่ค่อยน้อยเนาะ ไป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  อันนี้ซื้อเม็ดหญ้าเมื่อวานไว้เบิดแล้วน่ะ
อ๋อเอาเพิ่นบ่เฮ็ดนาบ่พ่อ
บ่
เซาเฮ็ดแล้วแม่นบ่ครับ
เขาเฮ็ดอยู่5 ปีแล้วมั้ง
อืม
ตั้งแต่ ยุคที่เขายึดคสช.เข้ามานี่เพิ่นก็เซาเฮ็ดให้เขามันถูกเลย
ครับ
ตั้งแต่ปีตั้งแต่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่
56 57อ่ะ <laughs>
เพราะมันถูกเพิ่นก็บ่เฮ็ดกันเนาะ ไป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 
บ้านยา
ครับ
ไปเบิดแล้ววันนี้สนุกจริงแล้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่คอกพู้นแหล้วครับเนี่ยไล่ไปคอกกัน
ไม่ใช่สิอ้วนไง
ไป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 
กำลังเข้าคอกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอารถก่อนนะครับ
ได้ผมเลี้ยงเป็นคนนี้มันเลี้ยงอยู่ที่โอ้ย
นี่ครับบ่งเลี้ยงกว้างนะครับ
วัวเกือบ2 ปีแหละบ้านผมก็มีอยู่บ่กี่ตัว มาสามสี่แม่มันเห็นที่มันกว้างผมก็เลยไปซื้อมา
บรรยากาศนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ กดติดตามให้เด้อครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่คอกนะครับผม คลิปนี้ก็
ว่าผมเพิ่งขายไปที่ตัวเนี่ย2-3 แสนบาท
ฝากไว้นะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์พ่อแล้วไว้ให้นะครับ ก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับมาเบิ่งมาเลือกนะครับมาเว้านะครับมาเที่ยวหากันนะครับ
ตอนผมเลี้ยง
ก็เป็นความสุขนะครับของคน มักควายมาพ้อกันนะครับ
ให้คนเลี้ยงที่ฉันเลี้ยง คนเลี้ยงแบ่งกับลูก ว่าประมาณเลือดร้อย ตัวละแสนกว่าบาท อ้วนตันเกิดไปให้คนเลี้ยงจ้อยเดียวก็ดูห้อย20,000เขาก็ยังบ่ซื้อแล้วจ้อยที่สุด
นี่นะครับ พามาเบิ่งแม่ใหญ่นะครับ
เอาหมอดอนนี่ลูกผู้ใดพอ
ดอนตัวนี้สิครับ ผมขายแม่ไปแล้ว
รถไป
ครับ ผมขายแม่ไป
โอ้ตัวนี้นะครับ
บ่ทันได้เช้าเลยเหรอ ไม่ได้8 เดือนเนี่ยเหรอ9 เดือน
ตัวนี้ใหญ่ยาวดีนะครับ
ขายแต่แม่ด้วยบอกขายแต่แม่ ครับผมมาที่ตรงอีสาน บ่ทันได้สวนเขาอยู่ เหงาดีด้วยล่ะ อันนี้ผมซื้อมาไว้แต่ผลนี่ ตัวละ20,000เนาะเหมากับมันน่ะอันนั้นก็ตัวละ20,000น่ะคู่นั่นน่ะ
บรรยากาศ ผมมักบรรยากาศนะครับคือบ้านเขาเลยนะครับ บรรยากาศคืออยู่ตามต่างจังหวัดนะครับนำบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์พ่อแล้วไว้ให้นะครับพ่อแล้วก็อายกล้องจักหน้อยนะครับเรา บ่ค่อยมักเข้ากล้องนะครับ สนใจก็โทรมานะครับผม เบอร์พ่อเราเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับผู้เสียฟ้านะครับเจ้าของเพื่อนนะครับพ่อปราโมทย์ อีกคนนึงหันก็ เป็น FC นะครับทางช่องวรชินาฟาร์มนะครับ ได้ มาเบิ้งนะครับเบิ้งใน YouTube นะครับแล้วก็โทรมาหาพ่อแล้วก็ตามมาเบิ้งนะครับ
ครับ มาบ่แพงสมัยนั้นผมแสนสองนี่ ลูกไปนี้ก็จอบกันหน่อย
โอ้บรรยากาศดีนะครับร่มเย็น
ท้องหมูล่าเนี่ยน่ะ
ยามมื้อแลงนะครับ สิประมาณ5 โมงนะครับ5 โมงกว่าๆนะครับ นี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ <laughs> มาพ่อ
จังซี่เขาก็จอง
มาเจอพ่อนะครับ
พี่ 10 เดือน
บรรยากาศดีนะครับลม พูนครับมอไซค์ผม ขี่ลัดทุ่งนามานะครับ มันบ่มีทางนะครับขี่มานำทุ่งนานะครับ ลัดไร่ลัดนามานะครับมาตามเบิ่งควายนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับผมผู้ใดมัก นะครับสนใจนะครับ ก็เข้ามาเบิ่งมาเว้าได้นะครับผม พ่อเราใจดีนะครับพ่อเราก็เป็นคนอีสานนะครับคนชัยภูมินะครับ มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่พี่นะครับ ก็เลี้ยงนะครับมักควายก็เลยซื้อมาเลี้ยงนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีนะครับ สุผู้สุคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันมานะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ